Welcome to Thailand.
This is so exciting.
Ugh, you've got to be kidding me.
Anything to declare?
Only that this is going to be the best trip ever.
จะไปไหนครับ
Please take us to the Sunrise Paradise Resort.
โปรดพาเราไปที่รีสอร์ทซันไรส์พาราไดซ์
I think he knows it. Is this the right place?
I'm sure it's nicer inside.
คืออันนี้พี่รับไม่ได้นะฮะพี่รับไม่ได้แล้วคือกูขอแนะถามต้นคลิปได้ไหมว่า Apple มึงเป็นอะไรของมึงขอแนะถามอีกรอบนึงเลยนะฮะ Apple มึงแล้วทีมทุกคนของมึงเนี่ยเป็นอะไรของมึงคือกับการที่มึงเนี่ยอุตส่าห์มาบ้านกูอุตส่าห์มาประเทศไทยซึ่งขอโทษทีนะหน้าตาของมันไม่ได้เป็นแบบนี้แน่ๆแล้วคือตอนพี่ดูไปใช่ปะพี่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือประเทศไทยเมื่อ50ปีที่แล้วหรือเปล่าวะนี่คือประเทศไทยเมื่อโอ้โห70ปีที่แล้วหรือเปล่าวะแล้วทำไมไม่ได้มีการโชว์ความทันสมัยของบ้านกูในวันนี้พวกมึงยังไม่ต้องมาถึงบ้านกูหรอกคือมึงแค่ search ใน Google นิดนึงว่าประเทศไทย modern หรือเปล่าเพ่แล้วสิ่งที่มันจะเด้งให้มึงทันทีคืออะไรหรือเปล่าเขาจะบอกว่า YES yes คือ modern สุดๆแล้วเขาจะไปเปรียบเทียบเรื่องสนามบินต่อนะทุกคนว่าจริงๆแล้วนะสนามบินในประเทศไทย modern กว่าทันสมัยกว่า JFK ที่สหรัฐอเมริกาอีกนะทุกคนซึ่งกูขอจะถามพวกมึงได้ปะถ้ามึง search แค่เนี้ยมึงก็จะรู้ว่าสนามบินในบ้านกูจริงๆคือดีมากและประเสริฐมากแล้วมึงจะอุตส่าห์ไปหาสนามบินในคลิปของมึงที่ดูเก่าแก่ที่สุดในบ้านกูไปพร่ำเพื่ออะไรแต่ถ้าเป็นแค่นี้ใช่ปะพี่อาจจะพอให้อภัยได้นะทุกคนแต่มันยังไม่จบอีกนะเพราะถ้าเธอดูต่อเนี่ยคุณจะเห็นว่าเมื่ออีกครอบครัวเนี่ยขึ้นแท็กซี่ใช่ปะเขาอุตส่าห์ไปหาแท็กซี่ที่แบบโอ้โหเก่าที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกเลยนะฮะไม่ใช่แค่ของบ้านกูแต่วันนี้พี่สามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำในฐานะชาวต่างชาติคนหนึ่งที่อยู่ที่นี่มาหลายปีใช่ปะว่าตั้งแต่ที่กูมาอยู่ที่นี่เนี่ยไม่ว่าพี่จะขึ้นกี่แท็กซี่ก็แล้วแต่เถอะไม่ว่ากูจะขึ้นแท็กซี่ 5,000 ตัวก็แล้วแต่เถอะกูไม่เคยเลยนะฮะขึ้นแท็กซี่ที่ดูยากขนาดนี้อย่างแน่นอนคือพี่กล้าพูดคำนี้เลยนะฮะว่าทุกอย่างในคลิปนี้ไม่เว้นแต่อย่างเดียวเนี่ยทำให้ภาพลักษณ์ของคนไทยในสายตาของชาวโลกเนี่ยดูแย่สุดๆแล้วคือถ้าเธอดูต่ออีกนิดนึงใช่ปะเขาก็จะไปโรงแรมกันต่อแล้วโอ้โหโรงแรมที่มึงอุตส่าห์เลือกมาเป็นโรงแรมที่น่าจะดูเก่าแก่ที่สุดน่าจะแบบเก่า 1,000 ปีซึ่งฉันขอเนี่ยถามพวกมึงได้ปะว่ามันจำเป็นหรือเปล่าว่าคุณต้องหาทุกอย่างที่ดูแย่ขนาดนี้หรือเปล่าคำตอบคือไม่แล้วสิ่งที่ Apple ควรรู้ไว้คืออะไรหรือปะในเมื่อที่คนไทยชอบโดนดูถูกทั่วโลกอยู่แล้วในเมื่อที่คนแบบชาวต่างชาติชอบเหยียดพวกเราอยู่แล้วใช่ปะคือคำถามของกูคือมันจำเป็นหรือเปล่าว่าคุณต้องมาซ้ำเติมพวกเราแบบนี้ปะคือขออนุญาตเลยนะฮะนี่คือสิ่งที่ไม่น่ารักแม้แต่นิดเดียวแต่สิ่งที่พีคที่สุดคืออะไรหรือปะณตอนนี้ติง Apple ทั้งหลายในประเทศเราทุกคนกำลังจะออกมาปกป้องพวกเขาไม่หยุดและเขากำลังจะหาข้ออ้างให้เขาว่าอะไรรู้ปะคือพวกเขากำลังจะบอกว่าเฮ้ยนี่ไม่ใช่คลิปดูถูกประเทศไทยหรอกทุกคนคือ Apple เนี่ยเขา art ไม่หยุดแล้วแบบอัจฉริยะไม่หยุดเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะของคลิปที่เขาถ่ายออกมาเนี่ยคือเขาตั้งใจให้มันดูแบบย้อนยุคย้อนสมัยนึกออกปะแล้วเขาอยากจะให้ feel แบบเฮ้ยนี่คือประเทศไทยเมื่อ 30 ปีที่แล้วอย่างแน่นอนคือกับใครก็ตามแต่ที่เป็นติง Apple ไม่ไหวแล้วคือไม่สามารถหยุดรักเขาได้ไม่สามารถหยุดเอ็นดูได้กูขออนุญาตมาดับฝันของพวกมึงแล้วกันเพราะถ้ามึงดูดีๆเลยนะฮะถ้านี่คือ 30 ปีที่แล้วคือถ้านั่นคือเจตนาของ Apple ใช่ปะว่าเฮ้ยนี่คือประเทศไทยใน 30-40 ปีที่แล้วเนี่ยกูขอได้ถามมึงคำเดียวเถอะว่า iPhone 15 จะมาโผล่ในคลิปนี้มาได้ยังไงคือถ้ามึงย้อนไป 30 ปีที่แล้วใช่ป่ะเฮ้ยคือถามว่าณวันนั้น iPhone ของพวกมึงมันเกิดบนโลกหรือยังคำตอบคือไม่คือสิ่งที่พวกมึงต้องเข้าใจวันนี้คืออะไรหรือป่ะถ้า Apple รักคนไทยจริงๆถ้า Apple ให้เกียรติคนไทยจริงๆหรือว่าเอ็นดูพวกเราจริงๆเขาจะไม่ทำคลิปแบบนี้แน่ๆถามว่าพี่รู้ได้ไงคือถ้าเธอดูหนังฮอลลีวูดใช่ปะไม่ว่าจะเป็นหนังฮอลลีวูดประเภทไหนก็ตามแต่ ทุกครั้งที่อเมริกาโผล่มาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องไหนก็ตามแต่สิ่งที่มึงจะสังเกตคือเฮ้ยทำไมทุกเมืองมันดูดีจังเลยทำไมมันดูสะอาดจังเลย ซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะ มันสกปรกกว่านั้นตั้งเยอะ แล้วมีคน homeless ทุกที่ไปตั้งเยอะ แต่พอยที่สำคัญที่สุดของคลิปนี้คืออะไรรู้ป่ะถ้าเธอดูคลิปอื่นของ Apple ที่เขาไปถ่ายที่บ้านเขาเองก็คือที่นิวยอร์กหรือว่าชิคาโกก็ตามแต่ใช่ป่ะคือกูถามมึงได้ป่ะตอนกูดูเนี่ยกูจะมีคำถามขึ้นมาในใจว่าเฮ้ยทำไมพอมึงไปถ่ายบ้านมึงเองเนี่ยมันดูดีจังเลยมันดูเท่จังเลยดังนั้นพี่ขออนุญาตสรุปคลิปนี้แบบนี้แล้วกันนะทุกคนคือต่อไปเนี้ยพี่จะไป Samsung only Samsung เท่านั้นถามว่าทำไมหรือป่ะคือขอโทษที่นะ แต่เขาให้เกียรติคนไทยแล้วสิ่งที่พวกมึงจะต้องเข้าใจคืออะไรหรือป่ะถ้าพวกมึงจะมาขายของให้พวกกู แล้วคุณมานั่งแบบดูถูกพวกเราแบบเนี้ยหรือว่าทำให้เราดูแย่มากในสายตาของโลกแบบนี้ใช่ป่ะคือขออนุญาตเลยนะ พวกกูจะไม่อุดหนุนพวกมึงต่อไปอย่างแน่นอนดังนั้นในวันนี้ด้วยความหมั่นไส้ที่อยู่ในใจกูเนี่ยกูจะไม่เดินเลยนะ แต่กูจะวิ่งไปซื้อโทรศัพท์พับใหม่ของซัมซุงแล้วกูจะมารีวิวให้พวกมึงฟังให้ได้ตามนั้นคือจบ